มาพ้อผู้บ่าวมาซอยเก็บจ้า ผู้บ่าว ซอยเก็บ
Big one. Look at that one, massive.
ในถนนเลยเด้อจ้า
Yeah.
อ้านี่หน่วยใหญ่เด้อจ้านี่เห็นว่านี่ มันอยู่ในอัน อันนี้ แกะเอาโอ้โอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้ big นะเนี่ย darling
Yeah, I popped that one out.
เนี่ยอันนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ
I pushed it out there.
อืม ลูกใหญ่ เยอะมากเลยจ้ะ นี่นี่คือ นี่คือเขาทั้งหมดจะเราจะ จะต้องแกะเอานะจ๊ะ เดี๋ยวจะแกะเอาก่อน นี่คือเกาลัดฝรั่งนะจ๊ะ เก็บฟรีจ้ะ เยอะมาก อันนี้อยู่ข้างถนนเลยจ้ะ
You want to go and get a bag and then come back?
ใช่เก็บเอาข้างทางเนี่ยนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ข้างทางเลย อันนี้คือต้นเกาลัด เยอะมากๆ เดี๋ยวจะเก็บ ไม่ได้เอาถุงมา เดี๋ยวจะไปเอาถุงก่อน เห็นไหมจ๊ะ เก็บฟรีจ้ะ ที่เมืองไทยแพงมากเด้อ เนี่ยเก็บฟรีนะจ๊ะ มันเพิ่งหล่น เกาลัดจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อนั่นหน่วยใหญ่แฮงขนาดเลยจ้ะ นี่
But there are some conkers, look.
นี่ โอ้พี่
Look at them.
นี่
Look.
ว้าดได้หน่วยใหญ่ นี่ นี่จ้ะ นี่ แพงเด้อจ้ะอยู่เมืองไทยจ้า เอาผ้ามาเก็บ How many you got? ผู้บ่าวพามาเก็บอัน เกาลัดจ้ามื้อนี้ข่อยพาผู้บ่าวมาเลย พามาเองนะจ๊ะ ต้นเกาลัดทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้คือป่าเกาลัด เป็นต้นมันเบิดเลยจ้ะ มันยังบ่หล่นอันเก็บเอาแต่มันหล่นเอา อันเพิ่นติดอะไรบ่จ้าผู้บ่าวโอ้ยหน่วยใหญ่เด้อจ้าหน่วย